สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ วันนี้ได้มีโอกาสมาทำบุญไหว้พระที่วัดหลวงพ่อโสธรค่ะ วัดโบสถ์ค่ะ ก็เลยมาทำบุญที่วัดแล้วก็ได้มาไหว้พระในวัดด้วยค่ะ วันนี้คนไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ เพราะเป็นวันที่3แล้วค่ะ โทษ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 ค่ะ อันนี้เขาก็จะมีดอกไม้ธูปเทียนนะคะ แล้วก็มีห่มผ้าด้วยค่ะ มีดอกไม้ธูปเทียน มีห่มผ้าด้วยค่ะ เราก็จะมีคาถาให้เราได้สวดตามนะคะ แล้วก็มีไหว้กราบไหว้หลวงพ่อโสธรค่ะ แล้วก็มีปิดทองนะคะ มีปิดทองด้วย ปิดทองหลวงพ่อค่ะ มีปิดทองหลวงพ่อด้วยค่ะ แล้วก็มีห่มผ้าด้วยนะคะ มีให้ทำบุญด้วยค่ะ ทำบุญตามจุดต่างๆนะคะ แล้วก็มีห่มผ้าให้กับหลวงพ่อด้วยค่ะ ก็วันนี้ได้มีโอกาสได้ไหว้พระได้ห่มผ้าได้ให้อาหารปลาด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ